เมื่อต้นไม้ใหญ่แล้ว ก็วิธีง่ายๆ ก็คือการนำเห็ดจากธรรมชาติเอาลงมาเพาะเจื้อเลย วันนี้ลุงวัตรขึ้นไปเซาะมาแล้วครับ นี่วัตรขึ้นไปเซาะมาละ มาบนดอย ก็ได้เห็ดมาสองสามอย่าง ผสมน้ำเลย จะผสมลงไปในน้ำ สามสี่ดอก สี่ห้าดอกลงไปในผสมน้ำพอสมควร หรือเฮาจะปั่นก็ได้นะ หากว่ามีเครื่องปั่นจะปั่นให้มันละเอียดหน่อยก็ได้ แต่ว่าจะแหลวมันเอา หรือว่าขยำให้มันแหลวไปกับน้ำเลย อันนี้ช่วงตอนบ่ายๆ เนาะ มันมีแดดตวย ลุงวัตรขุดหลุมน้อยๆ ละ ก็ราดเจื้อเห็ดลงไป แล้วก็กลบเห็ดเล็กน้อยครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรพาทำ ลุงวัตร เกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาเพาะเจื้อเห็ดภายในสวนของลุงวัตร การเพาะเจื้อเห็ดไคหรือว่าเห็ดลม จะเป็นอย่างใด ลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม และก็ตวยลุงวัตรไปดูวิธีการเพาะเจื้อเห็ดไคพร้อมๆ กันได้เลยครับ ตัวเห็ดที่ลุงวัตรจะปาท่านผู้ชมมาเพาะเจื้อในสวน เป็นเห็ด วันนี้ลุงวัตรไปเซาะเห็ดไคหรือว่าเห็ดลมบนดอย เอาลงมา ก็ว่าจะมาเพาะในต้นไม้ที่ลุงวัตรปลูกไว้ วันนี้ลุงวัตรเลือกต้นลำไยป่า ลุงวัตรปลูกไว้หลายปีเหมือนกันละ ต้นมันก็ใหญ่ขึ้นมาละ ในสวนลุงวัตรก็จะปลูกไว้ไม้หลายๆ อย่าง เอาสลับกันไป กันในสวนลำไย นี่เป็นไม้ลำไยป่าที่ลุงวัตรจะนำเห็ดไคมาเพาะ ว่าเห็ดลมเนาะ จะมาเพาะ สำหรับต้นเหียงหรือต้นยางนา ลุงวัตรก็จะลงพวกเห็ดถอบแล้วก็เห็ดละโงกลงไป ช่วงก่อนๆ ลุงวัตรลงเจื้อเห็ดละโงกละ แต่สำหรับต้นลำไยป่ายังบ่ได้ลงเตื้อ บ่ได้ลงเจื้อเตื้อ ลุงวัตรปลูกไว้หลายๆ ต้น ในระหว่างช่องว่างระหว่างแถวลำไย นี่เป็นแถวลำไย ลุงวัตรปลูกไว้หลายๆ อย่าง ยางนาก็มีครับ ยางนา นี่ต้นยางนา นี่วันก่อนได้ลงเห็ดเจื้อ เห็ดเพาะ หรือว่าเห็ดถอบลงไปละ ต้นยางนาลงเจื้อเห็ดถอบ เห็ดละโงก แต่วันนี้ลุงวัตรจะมาแนะนำวิธีการเพาะเห็ดไคแหมกำนึ่ง เห็ดไคใส่ต้นลำไยป่า การที่เฮาจะเพาะเห็ด ต้องปลูกต้นไม้ไว้ก่อน เห็ดส่วนมากเห็ดตามธรรมชาติเขาจะออกตามต้นไม้ เฮาก็จะปลูกต้นไม้เลียนแบบธรรมชาติก่อน เมื่อต้นไม้ใหญ่แล้ว ก็วิธีง่ายๆก็คือการนำเห็ดจากธรรมชาติ เอาลงมาเพาะเจื้อเลย วันนี้ลุงวัตร ขึ้นไปเซาะมาแล้วครับ นี่วัดขึ้นไปเซาะมาละ มาบนดอย ก็ได้เห็ดมาสองสามอย่าง ตอน ช่วงที่ไปเซาะลุงวัดก็ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วว่าเราไปเซาะตรงบนดอยมา ก็มีเห็ดนมฟาน เห็ดแดงก่อ และที่สำคัญก็คือได้เห็ด ไคมาหรือว่าเห็ดทางเหนือจะฮ้องเห็ดลมครับนี่นะ จะฮ้องเห็ดลม วันนี้ลุงวัดจะเพาะเจื้อเห็ดลมเลย จะเฮียนแบบธรรมชาติเลย เอาเซาะมาจาก ป่าธรรมชาติ เราก็จะเพาะเฮียนแบบธรรมชาติเลย วิธีการก็ง่ายๆครับ อันดับแรกเราก็ เมื่อเรามีต้นไม้เรียบร้อยละ ที่เราจะลงเพาะ เจื้อเห็ด เราไปมีเจื้อเห็ดที่เราไปเซาะหามาบนดอย ได้มาเรียบร้อย ก็ได้โดยธรรมชาติ สปอร์ของเห็ด แต่ละชนิดก็จะ แตกต่างกันไป สำหรับเห็ดสปอร์เห็ดใบหรือว่าเห็ด ไคก็จะมีต๊องใบ แล้วก็มี ในก้าน วันนี้จะปล่อยสปอร์เอง ตามธรรมชาติเห็ดก็จะปล่อยสปอร์เอง แต่เมื่อเราจะนำมาเพาะ ลุงวัดก็ จะนำมาผสมน้ำ เราจะมา เอาผสมน้ำแล้วก็เอาไปราดเอาบริเวณโคนต้นต้นไม้ที่เรา ปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะมาผสมเลย เอาผสมสดๆเลย อาจจะใช้วิธีการอย่างใดก็ได้ แต่ลุงวัดจะใช้ผสมน้ำเลย อาจจะผสมลงไปในน้ำ สามสี่ดอก สี่ห้าดอกลงไปในผสมน้ำพอสมควร หรือเราจะปั่นก็ได้นะ หากว่ามีเครื่องปั่นจะปั่นให้มันละเอียดหน่อยก็ได้ แต่ลุงวัดจะ แหลวมันเอา หรือว่าขยำให้มัน แหลวไปกับน้ำเลย ขยำให้มัน ละเอียดไปกับน้ำ ก็คือเพื่อสปอร์มันแตก จะใส่นักหน่อย ใส่ประมาณ เราจะ สี่ห้าดอก ขยำเห็ดสดๆเลยครับ เตียวไปเต็ม ให้มันสปอร์มันเตียวไปในน้ำ ให้มัน ผสมกัน เมื่อได้เรียบร้อยละ เอาผสมเจื้อเห็ดเรียบร้อยก็นำไปราดตรงบริเวณโคนต้นไม้ ที่เราเตรียมเอาปลูกไว้ สำหรับเพาะเห็ด เราก็จะขุดบริเวณ ใต้ต้นของต้นไม้ให้หน่อย เผื่อมันโดนฮาก เราจะขุด ให้มันโดนฮากต้นไม้เล็กน้อย หลังจากนั้นก็จะราดเจื้อเห็ดลงไปครับ ก็จะราดเจื้อเห็ดลงไป จากนั้นเราจะกลบให้หน่อย กลบดิน บริเวณโคนต้นไม้ จะทำ ต้นต่อๆไปเรื่อยๆครับ สำหรับต้นที่เราเตรียมไว้นักๆ อาจจะมีแดดหน่อยวันนี้นะ แสงอาจจะย้อนแสงสักหน่อยเดี๋ยวก่อนเนอะ อันนี้ช่วงตอนบ่ายๆเนาะ มันมีแดดตวย อันว่าขุด หลุม น้อยๆละ ก็ราดเจื้อเห็ดลงไป แล้วก็กลบเห็ดเล็กน้อยครับ เอาว่าต้นนี้ก็เสร็จ ต้นนี้ ราดเจื้อเห็ดเรียบร้อย เราก็จะเนี่ย ราดในต้นต่อๆไปแหม ต้นนี้ใหญ่ขนาดนะครับนี่ นี่ใหญ่ขนาด ต้นลำไยป่า ต้นนี้ก็สูงท่วมหัวแล้วครับ ต้นนี้ปลูกมา 2-3 ปี ท่วมหัวเลยครับ อ๋อ ต้องกลบให้มัน ฝังอยู่ในดินให้เจื้อมันเดินครับ โอ้ ต้นนี้ซ้ำใหญ่ละ ต้นนี้ซ้ำใหญ่ขนาดเลย ในสวนลุงวัตรจะปลูกต้นไม้ไว้หลายๆอย่าง หลายชนิด ต้นห้า เฮาก็จะเพาะเห็ดห้า หรือว่าเห็ดตับเต่า ปี๋นี้เจื้อเห็ดตับเต่าลุงวัดบ่ได้วันนี้นะ ปี๋นี้นะ เห็ดตับเต่า เจื้อเห็ดตับเต่าลุงวัดบ่ได้มา ต๋ามธรรมชาติมันเขียมหน่อยปี๋นี้ ก็ยังบ่ได้ลง แต่ต้นไม้มันก็ใหญ่ละ ปี๋แล้วเฮาลงไปทีนึ่งละ แต่มันยังบ่ออกเตื้อ เหยียบลาดต้นๆ ต่อๆ ไปแหม เราว่าจะลาดต้นถัดไปเรื่อยๆ เฮาจะเน้นต้นลำไยป่าก่อนปี๋นี้ ปี๋นี้ลุงวัดจะเน้นต้นลำไยป่าก่อน ต้นลำไยป่า จะใส่เห็ดไคหรือว่าเห็ดลม สำหรับไม้ยาง ลุงวัดก็จะไว้ใส่เห็ดละโงก เห็ดเผาะ ซึ่งช่วงก่อนเฮาใส่ไปละ เมื่อเฮาใส่กั๋นกู้ต้น มันมีนัก ลุงวัดก็จะผสมเจื้อเห็ดไปเรื่อยๆ เฮาก็จะใส่ไปจ๋นไขว่ต้นไม้ อึ๊บ โอ้ ต้นไม้ลุงวัดปลูกไว้ ในระหว่างแถวของลำไย ต้นนี้บ่ปอใหญ่เต้าใดละ แต่ก็ใส่โลด ลุงวัดก็จะใส่อยู่ ต้นนี้ใหญ่หน่อย แล้วเราจะใส่เจื้อเห็ดหมดเลย ต้นนี้ใหญ่หน่อยนึ่ง ต้นลำไยตี้ใหญ่ เจื้อเห็ดเฮาก็ยังมีนักอยู่ อันนี้เฮาจะใส่หมดเลย ต้นนี้จะใส่นักหน่อย เอาหมดถังเลย กบๆ เรียบร้อยละ เจื้อเห็ดตี้เหลือ แล้วเราจะผสมใส่ต้นต่อๆ ไปแหม เราจะเก็บใส่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะเหลือไว้แหมสักชุดนึ่ง แหมสักถังนึ่ง ถังนี้ปออี้ เหมาะประมาณปออี้ปอก่อน ได้ประมาณสัก 10 ต้น เรียบร้อยแล้วเนาะ นำไปใส่ต้นต่อไปแหมตี้เฮายังบ่ได้ใส่ ต้นนี้ใหญ่ ต้นใหญ่นี่ขนาด มันก็จะใส่นักเหียหน่อย สำหรับต้นตี้มันใหญ่ เฮาจะใส่ปริมาณตี้นักเหียหน่อย ก๋านเพาะเห็ดก็ต้องใจ๊เวลาอยู่ แล้วก็ใจ๊ความอดทน คือมันจะต้อง บ่ใจ้ว่าเพาะเดี๋ยวนี้จะออกเดี๋ยวนี้ เหมือนเฮาปลูกพืชผักทั่วไป ก๋านเพาะเห็ด อาจจะใจ๊เวลาเป๋นปี๋ 2 ปี๋ กว่าเห็ดจะออก แต่เฮาจะต้องลงเจื้อไปเรื่อยๆ เอาละ เดี๋ยวเราจะเอาลงต้นต่อไปแหมเนอะ โอ้ <laughs> ต้นนี้ใหญ่ขนาดอะ ต้นนี้ใหญ่ขนาดเลย เมื่อเฮาใส่เจื้อเห็ดลงไป ก็เห็ดก็จะเดิน เจื้อเห็ดก็จะเดินเข้าไปกับฮากของต้นไม้ตี้เฮาปลูก แล้วปี๋ต่อๆ ไป หากว่าอุณหภูมิมันได้ อุณหภูมิพอเหมาะ เจื้อเห็ดเดินดี เห็ดก็จะออก เมื่อเฮาได้เก็บ จริงในสวนวัดของนี่เห็ดโคน เห็ดละโงกนี่ออกละ ในคลิปก่อนๆ ตี้เห็ดละโงกออก เห็ดโคนออก หากผู้ชมท่านใดยังอยากเข้าไปชมก็ย้อนเข้าไปชมได้ ในช่องของลุงวัด ลุงวัดจะมีก๋านเพาะเห็ดละโงก เห็ดเผาะ แล้วก็มีเห็ดตี้ออกตวย ก็เมื่อเฮาผสมเจื้อเห็ดแล้วก็ราดลงปื้นต้นไม้ของเฮาเรียบร้อย เสี้ยงหมดละ ลุงวัตรผสมเจื้อเห็ดแล้วก็เอาไปราดบนต้นไม้ ปื้นต้นไม้ กู้ต้นตี้เฮาปลูกไว้ก็เรียบร้อยละ แต่ว่าก๋านเพาะเห็ดโดยเฮียนแบบธรรมชาติก็เสร็จสมบูรณ์ ก็เฮาก็คงจะรอปี๋ถัดไป หรือว่าปี๋หน้า ก็รอหื้อเจื้อเห็ดเดิน เจื้อเห็ดเดินแล้ว ถ้ามันมีอุณหภูมิตี้ดีตี้เหมาะสม เห็ดก็จะออกหื้อเฮาได้เก็บกิ๋นในปี๋ถัดๆ ไป สำหรับคลิปนี้ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลาย ตี้ติดตามฮับชมในช่องของวัตร เกิดเมินมาโดยตลอด อย่างใดเหียก็ดี ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ